เดี๋ยวมีการลีกกันนะครับที่บ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวหนึ่งหกเจ็ดจะลีกกับ ด่วนพิเศษสี่ศูนย์นะครับ โอ้ผิดเวลาเยอะแยะเลยนะครับด่วนพิเศษสี่ศูนย์นะครับวันนี้ล่าช้าอยู่ สองร้อยสามสิบกว่านะครับ ล่าช้า <laughs> หนักมากๆเลยครับ ไม่ทราบว่าเราจะวิ่งผ่านหรือว่าต้องจอดรอนะครับ วิ่งเหมือนเราจะเข้ารางลีกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต้องรอลีกนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับข้างหน้านี้ครับขบวนสามห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับ หลายคนเคยสงสัยนะครับ ว่าเอาริ้วขบวนไปจอดที่ไหนนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้ด่วนพิเศษสี่สิบก็มาแล้วนะครับ ผู้ล่าช้าเยอะจริงๆครับ หกสี่ยี่สี่ สี่ชั่วโมงเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบนาที แล้วก็วิ่งช้าด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาเรื่อง เครื่องยนต์หรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ล่าช้าแค่ยี่สิบกว่านาทีนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวมุ่งหน้าไปจอดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับ